ค่ะ ตอนนี้กำลังอยู่บ้านของน้องมานะเนาะ มาคุยกับย่า เอ้า ย่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เว้าโปรเจกต์โครงการบ้านในฝันของบักหล้าให้ฟังแหน่
เจียวเจียว
หยุดหยุดหยุด
เจียว
<laughs> ครูวางขนมไว้ อันนี้ก็เป็นพื้นที่เนาะ ตอนนี้แต่กี้เรามานี่ยัง ยังบ่เป็นอันนั้นเนาะ คุณครูมาตอนนี้ โอ้ ก็เริ่มแน่นแล้วเดะนี่ เริ่มแน่นแล้วเนาะย่า
ค่ะ เริ่มแน่นแล้ว
แน่นแล้ว แน่นแน่นแน่น
แน่นแล้วก็สิยกโครงเรือนหม้องนี้เนาะค่ะ ยกแล้วก็สิสิยกพื้นก็ต้องได้ลงดินทับอีกเนาะค่ะ เวลาเพิ่นอัน
แม่นแม่น
ยกอันขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
เพิ่นก็สิเฮ็ดหลังบ่ใหญ่ดอกค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดย้อนย้อนมาจั่งซี้เนาะ
เออ
เอาง่ายๆว่าเพิ่นหาเงินสร้างเสร็จเร็วหั้นล่ะ
ค่ะค่ะ
คันสิเฮ็ดหลังใหญ่หลายเพิ่นก็ย้านแรงเพิ่นบ่ถึง
จั่งต่อเติมเอาย่า
เพิ่นก็สิว่าจั่งซั้นล่ะ เพิ่นว่าสิยกขึ้นตัวนั้นแล้วก็จั่งสิต่อเติมออกเป็น
ค่ะ แม่น
แต่ส่วนทางนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดหม้องจอดรถเพิ่น เพิ่นเว้าหั้น ทางนี้นี่เป็นโตเรือน
อืม โอ้ ฝั่งนี้เป็นที่จอดรถ
ค่ะจอดรถ
ฝั่งนี้ที่จอดรถเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่วงตรงตำแหน่งที่เรายืนอยู่นี่เป็น เป็นบ้านเนาะค่ะ
ค่ะ เป็นบ้านเป็นบ้านค่ะช่วงนี้เป็นบ้าน
เป็นบ้าน ช่วงนี้เป็นบ้านอย่า อย่าเอาไปติดรั้วปานใดเด้อย่าเด้อ
ค่ะบ่ได้ติดค่ะ
ค่ะ ย้านมันทรุด อั่น เผื่อมันทรุดมันหยังเนาะ เว้าง่ายง่าย
ก็สิตั้งนี่ล่ะค่ะ บริเวณนี่ล่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าทางนี้ก็สิเฮ็ดแบบว่าบ่ได้ไปติดรั้วค่ะสิตั้งบริเวณ
ค่ะค่ะ เออ คักอยู่ คักอยู่
ส่วนส่วนทางพู้นน่ะค่ะถ้าแม่นมีเงินเนาะค่ะเนาะมีเงินแต่ก็บักหล้าหาผู้เดียวก็บ่นั่นถ้าแม่นมีเงินก็สิถมส่ำหลังคาพู้นล่ะค่ะ
อืม โอ๊ย ก็จั่งว่า อั่น เหลียวไปนี่มันจะครึ่งเรือนพู้นเนาะ
ค่ะ
จะครึ่งเรือนพู้นล่ะ
ระดับของมันก็สิยิงไปครึ่งเรือนครึ่งพู้นล่ะ
อืม
แต่หั้นก็เว้านำบักหล้าอยู่เอาเรือนบักหล้าซะให้มันแล้วเหลือไปนั่นก็อย่าดอก
อืม เดี๋ยวจั่ง เราก็จั่ง อ่าปรับปรุงต่อเติมไปมันบ่ยากดอก
ค่ะ เพราะว่า อั่น แม่สิอยู่นี่เอาดอกให้บักหล้าก็เฮ็ดซะเฮ็ดอยู่นำพ่อนำน้องแม่สิอยู่นั่นกับอาแคทบ่ให้ยากนำ
อืม ค่ะ แต่เพิ่น
เว้าแล้วเว้านำเพิ่น
มีเงินมีคำเหลือเพิ่นก็จั่งสิ
ค่ะ
อั่น เฮ็ดไปดอกย่า แม่นบ่ ให้ของเพิ่นแล้วซะเนาะ
ค่ะ
ให้เพิ่นแยงซะเนาะ
ค่ะ ให้เพิ่นแล้วให้เพิ่นแยงของเพิ่น
อืม
ส่วนย่าอั่นกับอาแคทหั้นก็บ่ยากบ่ให้ยากนำนอกจากเออเพิ่นสร้างเรือนสร้างซานเพิ่นแล้วแล้วโอ๊ยสิอั่นลงดินเฮ็ดให้ย่าก่อนนะเพราะย่าบอกแล้วว่าย่าบ่นอนบ่อยู่นำเพิ่นดอกสิให้น้องเพิ่นอยู่พ่อเพิ่นอยู่นำเพิ่นให้เป็นส่วนตัวของเพิ่น
อืม ค่ะ ค่ะ
ย่ามักอยู่กับโปกกับปีกแนวนั้น
อั่น เราเคยอยู่แบบนั้นเนาะย่าเนาะ
<laughs> ค่ะ
เว้าง่ายง่ายเนาะ
ก็อยู่แนวนั้น
ถึงแม้สิเป็นหลังน้อยก็ความสุขเดะเนาะ มันเคยอยู่แบบนั้นเดะ
ค่ะ
คุณครูก็ยังว่า เออ วิถีชีวิตของไผของเรา เพิ่นก็มีความฝัน อยากมีเรือนมีซานเนาะย่า ก็ถือว่าดีแล้วล่ะ
ค่ะ
เด็กน้อย
ดีแล้วล่ะอั่นค่ะเว้าพื้นย่านี่ก็มาอยู่ส่ำนี้ก็ก็ดีใจอยู่ค่ะแต่มัน
สิบหกปีสิบเจ็ดปี ได้สกว่านี้ก็พอแรงแล้วเนาะ
ค่ะแต่ชุดก่อนพู้นนั่นก็ฝนตกรั่วใส่เอาผ้าเต็นท์อยู่ ย่าก็ยังอยู่มาแล้ว
อืม
อันนี้มันก็มีสังกะสีแต่มันไป อั่น รั่วหม้องครัวน่ะก็ให้บักหล้าหาเงินอีกจักหน่อยยกมุงโครงหลังคาก็หรือให้อาแคทหาไปอีกจักหน่อยก็จั่งให้เลาเปลี่ยนออก
ก็
อั่นทางหม้องมันรั่วนั่นน่ะ
อืม ก็เบิดเนาะ ก็เบิดปัญหา
ค่ะก็หมดปัญหา
อืม
อืม มันอยู่ได้ว่าแต่ฝนบ่รั่วใส่ก็พอใจแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าบักหล้าอยากให้เลาได้อยู่เพราะเลาความฝันเลา
อืม
ความฝันตั้งแต่น้อยจนเดี๋ยวนี้เลาสู้สู้เลาอยากได้เลาอยากได้หยังเลาก็สู้ แต่ว่าสู้ก็สู้ก็มีคือพ่อพ่อแม่แม่อิโตนสงสารให้ความบักไลบักหล้าบักหล้าก็จั่งได้เก็บมาเฮ็ดมาสร้างเดะค่ะ
แม่น ค่ะ
ถ้าถ้าพ่อพ่อแม่แม่บ่ช่วยก็บักหล้าก็ก็คือสิบ่ได้
บ่มาถึงมื้อนี้เนาะ
บ่มาถึงมื้อนี้บ่บ่เว้าง่ายง่ายก็บ่มีมารถมาขี่ยามปู่ยามย่าเป็นหยังไป อั่น หรือเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็แม่นอาแคทพาไป เพิ่นวางโครงการนั้นไว้ถูกอยู่มานะนั่น
อืม อืม
เพิ่นหั้นว่า อั่น เออ ถ้าแม่น อั่น บ่เอาไปนำจั่งซี้ก็ให้พ่ออยู่ก็พาแม่พา อั่น ปู่ไปหาหมอนั่น
อืม
หรือธุระไปนั่นไปนี่เพิ่นก็เว้าไปเพิ่นก็วางเพิ่นไว้ก็เลยว่าโอ๊ยสู้เด้อลูกเอ้ยว่าซั้นดอกสู้จนว่าบักหล้าสิสู้บ่ได้เนาะครูเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็คือสิบ่ท้อง่ายดอกคันปราบใดเพิ่นยังมีกำลังใจพ่อพ่อแม่แม่ยังอั่นนี่เพิ่นเนาะ
ต้องรักแพงเพิ่นให้เข้าใจนำเนาะย่าเนาะ
ค่ะ ค่ะให้เข้าใจเพิ่นเข้าใจเด็กบ้านบ้านบ้านนอกคนหนึ่ง
อืม
ไป อั่น สู้ชีวิตสู้ชีวิตผู้เดียวและเหินออกจากครอบครัว
อืม
ไปตั้งแต่ ป. สี่จนเดี๋ยวนี้
ลืม ลืมถาม โอ้ ตั้งแต่ ป. สี่ ที่เพิ่น ที่เพิ่น
ค่ะ
เล่าเนาะย่าเนาะ
ค่ะ
ลืมถามว่ามื้อเพิ่นออกไป อั่น หิ้วกระเป๋าออกจากบ้านไปอยู่กับหมอลำนี่ย่า ลืมถามเลยนี่เป็นจั่งใด เอาเว้าให้ฟังแหน่ค่ะ
ประมาณเพิ่นบอกเว้าน่ะบอกว่าบอกย่านี่บ่
ค่ะ
เพิ่นบอกว่า อั่น บอสสิมาเอาหั้นหล้านี่บางทีหล้าได้ไปอยู่นำเพิ่นอีหลีแล้วแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมารับนั่นแต่ว่าหล้ามีความรู้สึกว่าเพิ่นเอาหล้าไปแน่นอน
อืม
หล้าไปก่อนเด้ออีแม่หล้าไปตามฝันหล้าก่อนเด้อจั่งใดหล้าก็สิสู้บัดได้ถามความรู้สึกบักหล้าบักหล้าไปผู้เดียวนั่นแต่กี้บักหล้าก็ออกไปนำครูนำบ้านนำนี่บ้านนอกอาทิตย์หนึ่งยังมาเรือนได้อันนี้บักหล้าไปหั้นเดือนหนึ่งสิมาหาแม่บักหล้าสิอดไหวบ่บักหล้าสิสู้ไหวบ่บักหล้าก็สิสู้บัดพอเพิ่นไปสองมื้อสามมื้อโทรมาหาแม่จักหล้าสิไปได้ส่ำใดดอกแม่ตอนเห็นบ่ตอนครูไก่เลาถ่ายน่ะ
อ๋อค่ะ อืม เออๆ
นั่นล่ะตอนนั้นล่ะเลาโทรมาหล้าบ่รู้จักไผจักคนหล้าก็เป็นอยากอายหล้าเป็นบ่ลึงเพิ่นจักหล้าสิอดได้บ่บัดทีนี้ย่าเลยเว้าขึ้นว่าบักหล้าก็คิดว่าบักหล้าไปสู้ชีวิตแล้วเวทีที่บักหล้าไปยืนนั่นแล้วบักหล้าก็คิดว่าบักหล้าเคยยืนเวที
ค่ะ
อั่น หมอลำขอข้าวมาแล้วหรือไปนำงาน
อืม
ไปนำโรงเรียนบักหล้าคิดแค่นั้นก็พอบักหล้าก็อยู่ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นตบมือให้บักหล้าก็เอาตัวนั้นมากำผลักดันให้มีกำลังใจของบักหล้าเนาะว่าซั้นคำบัก
อืมย่าสอนดีเนาะ
ค่ะก็เลยเว้าว่าถ้าบักหล้าบ่สู้แล้วไผสิสู้บักหล้าอยากได้หยังบักหล้าอยากมีเรือนคือเขาอยากมีรถคือเขาข้อสำคัญบักหล้าอยากมีทองบักหล้าเห็นหมู่ในโรงเรียนเขาใส่ทองอันเส้นละสลึงแล้วแม่บักหล้าสิเก็บเงินซื้อสมัยนั้นมันสลึงหนึ่งมันเจ็ดพันบ่หรือเท่าใดนี่ล่ะค่ะ
เออค่ะ อ๋อ ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าแม่ก็จักสิหาซื้อข้าวจักสิจ่ายรายเดือนรายหนี้เพราะว่าย่ามีหนี้ มีหนี้รายปีรายเดือนแล้วก็จั่งสิอั่นส่งงวดมอเตอร์ไซค์นี่เนาะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยว่าแม่ให้ได้ไปอั่นแต่โรงเรียนมื้อละห้าสิบบาทอยากได้คือเก็บเอามื้อละสิบบาทซาวบาทประหยัดกิน
อื ม
สอนลูกหรือบักหลาไปรับจ้างได้ร้อยสองร้อยก็ย้อนเอา อืมแต่ว่าเดือนหนึ่งหรือเดือนหนึ่งนี่เพิ่นสิบ่มารบกวนเงินอั่นเงินนำย่าบ่เกินสองร้อยหรือสามร้อย
อืม
บาดทีนี้เพิ่นอยากได้แรงเพิ่นเลยไปซื้อสร้อยปลอมยังยังอยู่เดะค่ะสร้อยปลอมเพิ่นนี่
อ้าว บ่ย่ายังยังครูก็อยากไปเบิ่งแหล้วพ่อ
อืมเพิ่น
ๆแม่ๆ
แต่ว่าหั้นสิเอาเที่ยวหน้าจั่งสิให้เบิ่งเด้อเพราะว่าย่าลืมหม้องไว้
ค่ะ โอ้ ค่ะ เก็บไว้เด้อคุณครู
ค่ะแต่ว่าเก็บไว้อยู่ว่า
โอ้
เพิ่นสั่งมาสองเส้น
ส่ำพ้อเพิ่นอยาก ส่ำพ้อเพิ่นอยากได้ทอง
อืม
เพราะฉะนั้นพ่อ
ค่ะ
ๆ แม่ ๆ เอฟ ซี อย่าว่าบักหล้าใส่ทองเด้อ
อืม
บักหล้าอยากได้ตั้งแต่น้อยเป็นความฝันของเลา
ค่ะ
โอ๊ย อยากให้นำเดะ
เพิ่นอยากได้เพิ่นละซื้อทองเส้นละร้อยบ่ร้อยบาท หรือแปดสิบบาทเพิ่นบอกอยู่แม่ย่าก็เว้าอยู่ว่าบักหลาเอาเงินส่วนนั้นไปซื้อเฮ็ดหยังลูกบักหลาคืออยากใส่เฮ็ดหยังถ้าบ่แม่นของแท้นั่นแม่บ่อยากให้ใส่แม่ก็บ่ใส่เด้อบ่มีแม่ก็บ่เป็นหยังหรือบักหลาก็บ่เป็นหยังบ่บักหลาอยากใส่ว่าซั่น
อืม อืม
พอใส่ไปแล้วเพิ่นก็ใส่ไปมื้อใหม่เพิ่นก็มาว่าแม่ ผู้ใดก็ว่าแต่ของจริงได้นี่หัวแล้วเพิ่นหมู่เพิ่นว่าของจริงผมคือมีทองใส่ว่าซั่นมาเว้านำแม่ว่าเพิ่นก็เอิ้นแม่เนาะเอิ้นย่า
อืม ค่ะ
โอ้ยหลานเลยจากหัวเขาแล้วว่าของแท้แม่ว่าซั่นบาดที่นี่เห็นย่าก็เลยเว้าหยอกเพิ่นว่า นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าสิตายนำทองปลอมว่าซั่นก็หัวแล้วบัดนี้บัดนี้เพิ่นก็ไปใส่ไปซื้อจนเดี๋ยวนี้ย่าก็เว้าว่าบักหลาอย่าซื้อใส่หลาย
<chuckles> ค่ะ
อืมมันอันมันมันมันเวอร์หรือมันเพิ่นสิเว้าเพราะว่าอันเอาเงินเก็บเงินไว้เฮ็ดเรือน เพิ่นก็เลยว่าบักหลาซื้อทองนั่นบักหลาก็ขายเฮ็ดเรือนได้อยู่
อืม
แต่ว่ามันผัดรูปมันมันบ่ได้คือเฮาอั่นเอาเงินไว้บอกย่าก็บอกอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ว่าให้หลาใส่ซะแม่หลาอยากใส่เพราะว่า
เก็บไว้ค่ะ อืม
ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะเด็กน้อยผู้หนึ่งอยากมั่งอยากมีคือเขา
ให้เว้าง่ายง่ายซะให้พ่อ
อืม
ๆ แม่ เอฟ ซี เข้าใจ ให้เพิ่นใส่ซะก่อน
อืม
ให้ เพราะว่าเพิ่นเป็นความฝันของเพิ่นเนาะ
ความฝันของเพิ่น
เพิ่นพอมีเงินซื้อเพิ่นเลยอยากซื้อโอ๊ยค่ะ
ถ้าแม่นเพิ่นบ่พอเฮ็ดเรือนเพิ่นก็สิเอาตัวที่เพิ่นซื้อไปแขวนนั่น
อืม
มาขายคือขายมาเฮ็ดคือเก่าลูกก็อย่าเพิ่นเว้าหั่นเพิ่นอยากใส่
หลุบก็อย่าเนาะ กำไรคือได้ใส่ กำไรคือได้ใส่เนาะ ว่าง่ายง่ายค่ะย่า
ค่ะ กำไรคือได้ใส่เพิ่นเว้าน่ะให้หลาใส่ซะก่อนคันหลาบ่มีเงินหลาก็สิไปขายเฮ็ดเรือน
โอ้ ป๊าดพ่อ ๆแม่ ๆ เอ๊ย ฟังไว้เด้อบักหล้า
อืม
มีแต่ของปลอมเดะเห็นบ่ เริ่มต้นแบงก์กาโม่ปลอมเป็นมาลัยเป็นมาลัยจริง
ค่ะมีแต่ปลอมหมด
อยากได้ทองใส่ทองปลอม คุมื้อก็ได้ใส่ทองจริง
ไมค์ร้องเพลงเพิ่นที่ฝึกเพลงก็คือพัดลมค่ะ
โอ้ สำพ้อเพิ่นเฮ็ดใส่ อั่น ใส่พัดลมเนาะ
ค่ะที่ที่เพิ่นเฮ็ดใส่คลิปหนึ่งนั่นคือคือคือไมค์เพิ่นล่ะสะท้อน
อ๋อ ค่ะ
สะท้อนร้องบัดที่อยากร้องแรงเพิ่นก็สั่งไมค์มา
อืม
เก็บห้าเก็บสิบไปซื้อไมค์มาไมค์อันนั้นมาเสียบเพิ่นก็ร้องไล่เพิ่นน่ะมันยังอยู่ไมค์เพิ่นน่ะจักอันแต่เพิ่นไปนำอันหมอลำนี่เพิ่นก็เอาปะไว้ไสบุไมค์อันนั้นเพิ่นก็ได้
อืม เดี๋ยวเทื่อหน้าคุณครูแมวเหมียวมา ย่าจั่งเอาความหลังมาเว้าให้พ่อ ๆ แม่ แม่ เอฟ ซีเบิ่ง
ค่ะ
มานะนี่คือ บ่มีเนาะ แต่อยากเฮ็ดให้มันได้แต่คุมื้อนี้น้องได้แบบนี้แล้วให้พ่อพ่อแม่
อยากเฮ็ดให้มันได้
เอฟ ซี น่ะ เข้าใจ
ค่ะ
ให้เข้าใจว่าเป็นเพราะหยัง ป๊าดเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงพื้นที่ตรงนี้เนาะคุณย่าเนาะ
ค่ะ
ครูแม่เหมียวที่มาดู๋ดู๋นี่ เทื่อที่เจ็ดเดะ คุณย่าครั้งนี้น่ะ
ค่ะ
ต่อไปก็สิเริ่มมีโครง เป็นเรือนเป็นซาน เฝ้าติดตามเบิ่งนำกันเนาะย่าเนาะ นี่ล่ะคือความฝัน
แต่ว่าเป็นโครงก็ ให้ ให้ ให้เวลาบักหล้าแหน่เด้อค่ะเด้อ
อืม
บักหล้าว่าสิเฮ็ด
ให้รักแพงคือเก่าเดะเนาะ
ค่ะ
แม่นบ่
ว่าสิเฮ็ดโครงหลังคา ห่า ห่าเงินบักหล้าบ่พร้อม มันอาจสิบ่เฮ็ดได้คือ คือปากย่าเว้า
ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีหลายอย่างหลายแนวเนาะการใช้การจ่าย
อืม โอ้ มันแพง ของมันแพง
ค่ะ บัดห่าบ่พร้อมแล้วบัดใดคือว่าย่าคือเว้าออกว่าหลานสิเฮ็ด ลางเทื่อมันก็เพิ่นเว้าอยู่ว่าสิเฮ็ด
อืม
แต่ว่าถ้ามันบ่พร้อม ออมการเงินนั่นล่ะค่ะ มันบ่พร้อม
แต่เราฟังส่ำนี้เราก็ดีใจแล้วล่ะค่ะย่า
ค่ะ
เราฟังส่ำนี้เราก็ดีใจแล้วล่ะว่าน้องเพิ่นมีความตั้งใจ
ค่ะ
มุ่งมั่นแม่นบ่
ค่ะ
ออกจากบ้านมาสร้างความฝันเป็นความหวังของครอบครัว
ค่ะ
เป็นความหวังของหมู่บ้าน
สุดท้ายของเพิ่นก็คือเรือนล่ะค่ะ จั่งใดเพิ่นก็ต้องเอาให้ได้ นี่ล่ะสุดท้ายของเพิ่น
อืมโอ้บ่ดนบ่ดนค่ะให้กำลังใจเนาะ
ค่ะ
เอ้า ย่าบอกพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นไว้แบบนี้ล่ะว่าให้เข้าใจมานะเป็นหลัก ให้กำลังใจบักหล้า
ให้เข้าใจเด้อค่ะเด้อ
เนาะค่ะ
เข้าใจบักหล้า บักมานะ บักบ้านนอก หลานของยาย
อืม
ของย่า เพราะว่าถ้าสิเฮ็ดให้ถูกใจทุกคนมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเนาะ คำรักบักหล้าก็คือรักที่โตบักหล้า
อืม
คือบักหล้าเว้าหั้นล่ะค่ะ
ค่ะ
อืม ขอบคุณพวงมาลัยทุกพวงที่แม่แม่พ่อพ่อให้มานะ มานะก็บ่ได้เอาไปไสดอกค่ะ มานะก็เอามาสิมาเฮ็ดเรือน เป็นมีเรือนมีดินลงนี่ มีรถขี่ มีเงินใช้จ่ายในครอบครัวก็มาจากพ่อพ่อแม่แม่
รู้จักจนอยากได้ทำบุญเนาะย่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ จนอยากเฮ็ดบุญ อยากเฮ็ดบุญ
อืม
แต่ว่าเฮ็ดบุญย่าก็เฮ็ดมาแต่ใด แต่ว่าก็แรงก็บ่หลายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ทุกบาททุกสลึงที่ให้มานะมา พ่อแม่ก็ได้ใช้ได้กินได้อิ่มนำค่ะ
ค่ะ เอ้า ดีใจนำย่าเนาะ ได้ลูกชาย
ค่ะ
ลูก ลูกชายหลานชายคูณเนาะค่ะเนาะ ต่อไปก็สิได้เห็นพื้นที่ตรงนี้ มีเรือนมีซาน ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า พ้อกันเพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ